สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ruay Mai Yak ในตอนนี้ เราจะพูดถึงหัวข้อที่สำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคงนั่นคือ ห้า เป้าหมายทางการเงินที่ทุกคนควรมีการตั้งเป้าหมายทางการเงินไม่ได้หมายถึงการมีเงินมากเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการวางแผนชีวิตทางการเงินให้สอดคล้องกับความต้องการในปัจจุบันและอนาคต การมีเป้าหมายชัดเจนช่วยให้การตัดสินใจเกี่ยวกับเงิน และการลงทุนมีทิศทางและมีประสิทธิภาพ การจัดการเงินอย่างมีระบบเริ่มจากการเข้าใจตัวเอง และความต้องการของชีวิต เช่นต้องการความมั่นคงการมีเงินฉุกเฉินการลงทุน เพื่ออนาคต หรือการเกษียณที่สบายการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนทำให้สามารถแบ่งสัดส่วนรายได้ และวางแผนใช้จ่ายอย่างมีวินัยไม่ใช่เพียงการใช้จ่ายตามอารมณ์หรือตามโอกาส อีกประเด็นสำคัญคือการตั้งเป้าหมายทางการเงินต้องครอบคลุมทั้งระยะสั้นระยะกลาง และระยะยาวเป้าหมายระยะสั้น ช่วยให้มีเงินหมุนเวียนเพียงพอเป้าหมายระยะกลางช่วยให้สามารถซื้อทรัพย์สิน หรือทำกิจกรรมสำคัญได้ และเป้าหมายระยะยาวช่วยให้การเกษียณ และชีวิตหลังการทำงานมีความมั่นคงการวางแผนครบทุกมิติทำให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน เป้าหมายแรกที่ทุกคนควรมีคือการสร้างกองทุนฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเงินสำรองสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่นการเจ็บป่วยการซ่อมบ้าน หรือการเสียรายได้อย่างกระทันหันการมีเงินสำรองช่วยให้คุณไม่ต้องกู้หนี้ดอกเบี้ยสูง หรือขายสินทรัพย์ในเวลาที่ไม่เหมาะสม การมีความพร้อมทางการเงินนี้ ไม่เพียงช่วยลดความกังวล แต่ยังทำให้คุณสามารถตัดสินใจทางการเงินได้อย่างมีสติและมั่นคง การสร้างกองทุนฉุกเฉินควรมีจำนวนอย่างน้อย สาม หก เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ โดยเริ่มจากการเก็บเงินทีละน้อยทุกเดือนการใช้บัญชีเงินฝากแยกต่างหากช่วยป้องกันการใช้จ่าย โดยไม่ตั้งใจการตั้งระบบอัตโนมัติ เช่นการโอนเงินเข้ากองทุนฉุกเฉินทุกเดือนทำให้การสะสมเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ และเป็นนิสัยการวางแผนเช่นนี้ ช่วยให้เงินฉุกเฉินเติบโต โดยไม่กระทบเงินลงทุนหลัก สิ่งสำคัญอีกประการคือการปรับกองทุนฉุกเฉินให้เหมาะสมกับสถานการณ์ชีวิตหากคุณมีครอบครัว หรือมีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้นควรเพิ่มจำนวนเงินสำรองให้เพียงพอการตรวจสอบกองทุนฉุกเฉินเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่ายังคงเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายจริงช่วยให้คุณมั่นใจว่ากองทุนนี้ จะสามารถรองรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อ เป้าหมายทางการเงินที่สองคือการชำระหนี้และควบคุมภาระหนี้หนี้สิน โดยเฉพาะหนี้ดอกเบี้ยสูงเช่นบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล สามารถกัดกินความมั่งคั่งและลดความสามารถในการลงทุนการจัดการหนี้ให้เรียบร้อยเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงและยั่งยืน การจัดลำดับความสำคัญของหนี้เป็นสิ่งจำเป็นชำระหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อนเพื่อลดภาระทางการเงินในระยะยาวการทำงบประมาณ และติดตามการชำระหนี้ช่วยให้มั่นใจว่ามีเงินเพียงพอการใช้เทคนิค Snowball หรือ Avalanche ช่วยให้คุณลดหนี้ได้รวดเร็ว และสร้างแรงจูงใจในการจัดการเงินอย่างต่อเนื่องการวางแผนเช่นนี้ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงการเกิดหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้การควบคุมภาระหนี้ยังรวมถึงการวางแผนก่อนสร้างหนี้ใหม่ เช่นพิจารณาความจำเป็น และผลกระทบต่อการลงทุนการรู้จักใช้เครดิตอย่างชาญฉลาด จะช่วยให้สามารถสร้างความมั่งคั่งโดยไม่ถูกหนี้ครอบงำการมีวินัยในการชำระหนี้ ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน และเปิดโอกาสให้สามารถลงทุนเพื่อเป้าหมายอื่นๆได้อย่างอิสระ เป้าหมายทางการเงินที่ สาม คือการลงทุน เพื่อสร้างผลตอบแทนการเก็บเงินเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอในยุคที่เงินเฟ้อมีผลต่อมูลค่าการลงทุนในหุ้นกองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ช่วยให้เงินเติบโต และสร้างผลตอบแทนระยะยาวที่เหนือกว่าเงินฝากเพียงอย่างเดียว นักลงทุนควรมีแผนการลงทุนที่สอดคล้องกับความเสี่ยง และเป้าหมายเช่นคนอายุน้อย สามารถรับความเสี่ยงสูง และลงทุนในหุ้นเติบโตส่วนผู้ที่ใกล้เกษียณควรเลือกสินทรัพย์ที่มั่นคง และมีรายได้สม่ำเสมอการลงทุนควรเป็นระยะยาวและต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลประโยชน์จากการเติบโตทบต้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มมูลค่าเงินในระยะยาว การติดตามผลและปรับพอร์ตเป็นประจำก็สำคัญนักลงทุน ต้องประเมินผลตอบแทนความเสี่ยง และโอกาสใหม่ๆการลงทุนอย่างมีวินัย และมีข้อมูลรองรับจะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจในการวางแผนระยะยาว เป้าหมายที่ สี่ ของการวางแผนทางการเงิน คือการวางแผนเกษียณ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวการมีเงินเก็บสำหรับใช้หลังเกษียณช่วยให้คุณสามารถรักษาคุณภาพชีวิตแม้ จะไม่ได้ทำงานประจำแล้วรายได้หลังเกษียณต้องมาจากเงินออม และผลตอบแทนจากการลงทุนการวางแผนที่ดี ต้องเริ่มจากการประเมินค่าใช้จ่ายรายเดือนและความต้องการพิเศษเช่นค่ารักษาพยาบาลค่ากิจกรรมยามว่าง หรือการช่วยเหลือครอบครัว เพื่อให้แน่ใจว่าเงินที่สะสม และผลตอบแทนจากการลงทุนเพียงพอต่อการใช้จ่ายทั้งหมด การเริ่มต้นวางแผนเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเวลาเป็นปัจจัยที่ช่วยให้การลงทุนเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเกิดผลตอบแทนทบต้น นักลงทุนสามารถเลือกลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนรวมเพื่อการเกษียณ หรือสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ประจำเช่นหุ้นปันผล หรืออสังหาริมทรัพย์ที่ให้ค่าเช่าการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่องจะช่วยให้จำนวนเงินสะสมเติบโตเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ และลดความกังวลด้านการเงิน สุดท้ายการทบทวนและปรับแผนเกษียณเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามนักลงทุนควรประเมินแผนเกษียณอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง หรือทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตเช่นการเปลี่ยนรายได้ภาระครอบครัว หรืออัตราเงินเฟ้อการปรับแผนต่อเนื่อง ช่วยให้เงินเกษียณยังคงเพียงพอ ต่อค่าใช้จ่ายลดความเสี่ยงขาดสภาพคล่อง และทำให้การเกษียณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายและมั่นคงทำให้ทุกการตัดสินใจทางการเงิน หลังเกษียณมีความปลอดภัยและยั่งยืน เป้าหมายทางการเงินที่ ห้า คือการสร้างรายได้หลายทาง เพราะการพึ่งพารายได้จากงานเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอในโลกปัจจุบันที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูง การมีแหล่งรายได้หลากหลายช่วยให้คุณสามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นการตกงานภาวะเงินเฟ้อ หรือการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมที่ทำงานอยู่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมักจะมองหาวิธีเพิ่มรายได้จากหลายช่องทางทั้งการลงทุนในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีกองทุนอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดกิจการเสริมที่สามารถเติบโตได้ หรือการสร้างรายได้ออนไลน์ที่สามารถทำได้ตลอดเวลาการมีหลายช่องทางช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่น และความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น การสร้างรายได้หลายทางไม่ได้หมายถึงการทำหลายงานพร้อมกันเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการวางแผนให้แต่ละแหล่งรายได้สามารถต่อยอดและเติบโตอย่างยั่งยืนนักลงทุนควรเลือกลงทุนในสินทรัพย์ หรือธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องเช่นอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าหุ้นที่จ่ายปันผลประจำหรือธุรกิจที่สามารถขยายตัวและปรับตัวตามตลาดการวางแผนอย่างเป็นระบบและการประเมินความเสี่ยงของแต่ละแหล่งรายได้ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มความมั่งคั่งโดยไม่พึ่งพิงแหล่งเดียว และทำให้เงินของคุณทำงานแทนคุณอย่างมีประสิทธิภาพสุดท้ายการติดตามและประเมินผลของรายได้แต่ละทางเป็นสิ่งสำคัญนักลงทุนควรทำการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอว่ารายได้แต่ละช่องทางยังทำงานได้ตามเป้าหมายหรือไม่การปรับกลยุทธ์และหาช่องทางใหม่ๆเพื่อขยายโอกาสทำให้ฐานะทางการเงินแข็งแรง และมั่นคงการมีรายได้หลายทางยังช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินอื่นๆได้รวดเร็วขึ้นเช่นการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนหรือการเกษียณอย่างสบายทำให้คุณมั่นใจได้ว่าชีวิต และความมั่งคั่งของคุณจะไม่หยุดชะงักแม้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดการป้องกันความเสี่ยงเป็นเป้าหมายทางการเงินที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะชีวิตและเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูงการเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นอุบัติเหตุเจ็บป่วยร้ายแรงการสูญเสียทรัพย์สินหรือวิกฤตเศรษฐกิจสามารถทำลายความมั่งคั่งที่คุณสร้างขึ้นมาได้ ดังนั้นการวางแผนป้องกันความเสี่ยงเป็นการสร้างกรอบป้องกันทางการเงิน ที่ช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนเหล่านี้ได้อย่างมั่นคง โดยเครื่องมือหลักที่นักลงทุนมักใช้ประกอบด้วยประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองครอบครัว ประกันสุขภาพเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายทางการแพทย์และการประกันทรัพย์เพื่อป้องกันความสูญเสียจากอัคคีภัยหรือภัยธรรมชาติการมีระบบป้องกันเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยง และปกป้องสินทรัพย์ที่คุณสะสมมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักลงทุนมืออาชีพมักเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์ความเสี่ยงของตนเองอย่างรอบด้านประเมินรายได้หลักความรับผิดชอบทางครอบครัวภาระหนี้สิน และสินทรัพย์ที่ถือครองเพื่อเลือกประกัน และมาตรการป้องกันที่เหมาะสมนอกจากนี้ยังควรเตรียมแผนฉุกเฉินสำหรับเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจเช่นการตกงานวิกฤตตลาดหุ้นหรืออัตราเงินเฟ้อสูงการมีแผนสำรองช่วยให้สามารถรักษาสภาพคล่องและความมั่นคงทางการเงินได้แม้ในช่วงวิกฤตการพิจารณาความเสี่ยงในหลายมิติ และจัดลำดับความสำคัญทำให้นักลงทุนสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลและมั่นคง สุดท้ายการติดตามและปรับมาตรการป้องกันความเสี่ยงตามสถานการณ์ชีวิตและเศรษฐกิจเป็นสิ่งจำเป็นนักลงทุนควรประเมินความเหมาะสมของประกัน และแผนฉุกเฉินอย่างต่อเนื่องเช่นเมื่อต้องรับภาระครอบครัวเพิ่มขึ้นมีรายได้เปลี่ยนแปลงหรือมีสินทรัพย์ใหม่การปรับมาตรการป้องกันให้เหมาะสมจะช่วยให้การลงทุนและการวางแผนชีวิตทางการเงินมีความมั่นคงลดความเสี่ยงที่จะสูญเสียความมั่งคั่งและสร้างความมั่นใจว่าทุกเป้าหมายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการออมการลงทุนหรือการเกษียณจะสามารถดำเนินไปได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน เป้าหมายสุดท้ายของการวางแผนทางการเงินคือการติดตาม และทบทวนเป้าหมายอย่างต่อเนื่องนักลงทุนมืออาชีพ จะทบทวนเป้าหมายทางการเงินเป็นประจำเช่นทุก หก สิบสอง เดือน หรือเมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงสำคัญในชีวิตส่วนตัว หรือสภาพเศรษฐกิจการทบทวนเหล่านี้ ช่วยให้มั่นใจว่าเป้าหมาย และกลยุทธ์ยังสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการปรับสัดส่วนการลงทุนการเพิ่มหรือลดการออม หรือการวางแผนใช้เงินสำหรับเหตุการณ์เฉพาะการติดตามอย่างต่อเนื่องทำให้นักลงทุนสามารถตัดสินใจอย่างมีเหตุผลลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด และเพิ่มโอกาสให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินได้อย่างแท้จริง การสร้างระบบติดตามที่มีประสิทธิภาพถือเป็นหัวใจสำคัญของการทบทวนเป้าหมาย ระบบนี้สามารถใช้เครื่องมือที่หลากหลายเช่นสเปรดชีตสำหรับติดตามค่าใช้จ่ายและผลตอบแทนการบันทึกการลงทุน และการตั้งเตือนสำหรับการทบทวนการใช้แอปพลิเคชันการเงิน หรือการทำรายงานสรุปประจำเดือน และประจำปีทำให้นักลงทุนมองเห็นภาพรวมทางการเงินทั้งหมดได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งจุดอ่อนโอกาส หรือความเสี่ยงการติดตามอย่างเป็นระบบช่วยให้คุณ สามารถปรับกลยุทธ์และวางแผนล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอน และทำให้ทุกการตัดสินใจทางการเงินมีประสิทธิภาพมากขึ้น สุดท้ายการทบทวนและติดตามเป้าหมายทางการเงินช่วยสร้างวินัย และความมั่นคงในระยะยาวนักลงทุนที่มีระบบติดตาม และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง จะสามารถลดความผิดพลาด และไม่พลาดโอกาสสำคัญการปรับเป้าหมายตามสถานการณ์ชีวิต และสภาพตลาดทำให้ทุกเป้าหมายมีความเป็นไปได้สูงขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมการเงินของตนเอง ทำให้สามารถสร้างแผนการเงินที่ยั่งยืน และมั่นคงทั้งในด้านการลงทุนการออม และการป้องกันความเสี่ยง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการมีชีวิตทางการเงินที่เติบโตและมั่นคงอย่างแท้จริง สรุปแล้วการตั้งเป้าหมายทางการเงินทั้ง ห้า ประเภท ได้แก่กองทุนฉุกเฉินการชำระหนี้ และควบคุมภาระหนี้การลงทุน เพื่อสร้างผลตอบแทนการวางแผนเกษียณการสร้างรายได้หลายทาง และการป้องกันความเสี่ยงถือเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทุกคนควรมีการเข้าใจรายละเอียดของแต่ละเป้าหมาย และเชื่อมโยงเข้าด้วยกันช่วยให้คุณสามารถจัดการเงินได้อย่างเป็นระบบการสร้างระบบติดตามและทบทวนอย่างสม่ำเสมอไม่เพียงแต่ทำให้คุณเห็นภาพรวมของการเงิน แต่ยังช่วยให้สามารถปรับกลยุทธ์และตัดสินใจได้ทันเวลา ลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด และทำให้เป้าหมายทางการเงินมีความเป็นไปได้สูง การวางแผนทางการเงินอย่างมีหลักการและวินัยไม่ใช่เรื่องยากหากเริ่มตั้งแต่วันนี้การจัดการเงินอย่างรอบคอบการลงทุนอย่างมีข้อมูลรองรับการป้องกันความเสี่ยง และการปรับเป้าหมายตามสถานการณ์ชีวิต จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินลดความกังวล และลดความเครียดจากปัญหาการเงินการประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ และชีวิตส่วนตัวการวางแผนระยะยาวและการปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงทำให้ทุกการตัดสินใจทางการเงินมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการรวยไม่ยากการตั้งเป้าหมายทางการเงินและติดตามอย่างต่อเนื่องถือเป็นกุญแจสำคัญเริ่มวางแผนอย่างมีระบบตั้งแต่วันนี้ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และปรับตัวตามสถานการณ์จริงคุณ จะสามารถสร้างความมั่งคั่ง และชีวิตทางการเงินที่มั่นคงได้อย่างแท้จริงการมุ่งมั่นทำตามเป้าหมายเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณบรรลุอิสรภาพทางการเงินและใช้ชีวิตอย่างสบายใจขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของช่อง Ruay Mai Yak